การที่จะทำให้ระบบบริการมีความยั่งยืนในส่วนนี้อาจจะต้องใช้องค์คาพยพในการร่วมหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นเองหรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ ซึ่งที่สำคัญคือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขาสามารถเข้มแข็งด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาส่วนงานภาครัฐมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งที่จะต้องผลักดันก็คือในเรื่องของประชาชนต้องมีความเข้มแข็งในการช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานด้านสุขภาพตรงนี้มีความเข้มแข็งร่วมกันในระบบบริการที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ครับ ส่วนในบุคลากรเองเนี่ยเนื่องจากว่าในในศูนย์การแพทย์และฟื้นฟูบึงยี่โถเนี่ยเป็นศูนย์การแพทย์ที่มีบุคลากรที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเราเป็นเราเป็นผู้บริหารเราอาจจะต้องอำนวยการในเรื่องของการให้บุคลากรในแต่ละวิชาชีพสามารถที่จะ สร้างผลงานในในวิชาชีพของตัวเอง เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งมีความมีความเป็นตัวของตัวเองในเรื่องการจัดบริการ ซึ่งจะทำให้เกิดความหลากหลายในการบริการด้วย อันนี้คือส่วนของบุคลากร แต่อีกส่วนหนึ่งที่จะลืมไม่ได้คือประชาชนครับ เราต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีจิตสำนึกในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองและคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทั้งหน่วยงานเราในบุคลากรเราและประชาชนเนี่ยมีจุดร่วมกันในเรื่องการดูแลสุขภาพ ก็จะทำให้องค์กรสามารถจะจะพานำพาเรื่องของการบริการสาธารณะที่มีคุณภาพได้ให้กับประชาชนครับ